ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะมา PraewTalk เนาะ
โหตื่นเต้นฮะเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ป่าช่วงนี้อยู่แต่ป่าแล้วก็วัน
นานๆทีได้ออกมา
ในนานทีได้ออกมาแบบในเมืองเลยแล้วก็วันนี้ทุกคนมากันเยอะมากใช่ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ฮะ
ครับ
อ่ะเฟิร์สไม่สบายใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นไหมครับ
อ่ะน้องไม่สบายนิด
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยผมผมสบายดีครับใช่ตื่น
นึง
ครับ
เต้นครับตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าเรื่องแบบดีใจมากๆที่แบบว่าทางแพรวเขาชวนมา talk พูดคุยกันในวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องของเราเป็นยังไงบ้างเขมจิรา
ฮะ เขมจิราตอนนี้ก็ถ่ายกันแบบวันไหนว่างเขาเอาคิวไปถ่ายวันไหนว่างเขาเอาคิวไปถ่ายเลยก็ถ่ายกัน
ใช่ใช่ครับ
เช้าเลิกกันดึกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะว่าเราก็อยากเวลาเราถ่ายแต่ละซีนนะครับเราใช้เวลาแต่ละซีนเยอะมากก็เลยเพราะเพราะอยากได้แบบ ภาพที่ออกมาหรือซีนที่ออกมาให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เต็มที่เต็มที่ทุกคนในกองเต็มที่ทีมงานนักแสดง
เต็มที่สุดๆใกล้
แต่ว่าก็ใกล้แล้ว
ใกล้
แล้ว
จะได้ดู
แล้ว
ครับครับ
แล้วเออ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ข่าวว่าในกองนี้คือกองนี้เฮียนมาก เราสองคนเป็นไงบ้าง
กอง เฮียนมากคือแบบ
นิดนึง
มันไม่ใช่แค่นักแสดงคือทีมงานก็เจอกันไม่พักเลยเจอกันทุกวันไปต่างสถานที่
เราเจอไหมเราเจอไหม
ก็เราเจอครับจริงๆเรานั่นเติ้ลเคยพูดแล้วเคยพูดตอนครั้งนู้นใช่ก็มีเจอบ้างก็มีเจอบ้างครับแต่ว่าทีมงานก็เจอกันหนักอยู่โดยเฉพาะทีม
เออว่าเราเจอ
location กับทีม art เพราะเขาต้องไปแบบเซตก่อน
เออ
ต้องไปดูสถานที่ก่อนแล้วสถานที่ที่ไปก็คือแบบบางทีเป็นป่ามืดๆเลยแล้วเขาไป set up ก่อนเงี้ยก่อนวันหนึ่งอ่ะ
ใช่มัน ใช่ใช่ใช่
แล้วคนก็มันไม่ได้เยอะเท่าตอนไปจริงๆนะแบบไปไม่กี่คนเงี้ยแล้วเขาก็แบบเออเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ
เราเจอเรารู้ใช่ไหมเราแบบว่าเลิกเจอจนเลิกกลัวยัง
เจอเจอจนก็เจอแล้วเราก็ไม่ทักเราก็ต่างคนต่างมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแทนใช่แต่ก็ ที่จริงเราไม่ค่อยกลัวเพราะว่าทีมงานเยอะ
อ่
สบายใจ
เหมือนกันเหมือนกันถ้าคนเยอะไม่กลัวแต่ถ้าแบบเหมือนแบบพอเขามาเล่าทีหลังอะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บเก็บไป
า
คิดภาพตามคนเดียวแล้วเราก็ไปกลัวคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อแต่เฟิร์สก็เฟิร์สก็เจอ
มากกว่าครับ จริงๆก็เรียกว่าเจอ
เขาบอกว่าเฟิร์สเจอไม่รู้ว่าจริงหรือว่าไม่จริงด้วยซ้ำ
ก็
<laughs> เป็นเฟิร์สเจอ
ก็เรียกมันผมเจอเป็นเสียงแล้วกันครับแต่ว่าแบบคือตอนนั้นผมไม่ไม่ได้คิดไงว่ามันเป็นเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอแบบพี่ๆทีมงานมาเล่าผมก็เออผมก็ได้ยินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเราก็เลยแบบไปคิดแล้วก็เริ่มกลัว
ใช่ใช่ใช่ครับไปคิดแล้วไปกลัวทีหลังครับแต่ว่าตอนตอนนั้นคือไม่กลัวว่าคน
แต่เรื่องนี้ ปังแน่นอน
รู้สา
เยอะ
เออ <laughs> ปังแน่นอน
สาธุสาธุ ฮะ
อ่ะใกล้แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับ อี พี หนึ่งเนาะ
ใกล้แล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเห็นหน้าตัวเอง
นะแต่ว่าอันตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากตั้งแต่แบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก่อนปล่อย trailer ออกมาแล้วครับตอนนั้นก็ตื่นเต้นที่จะได้ดู
ประกาศนะ
trailer ตอนนี้ก็ตื่นเต้นต่อที่จะได้ดู อี พี หนึ่งแล้ว
คือเราเราเรารู้สึกว่าเรายังนั่งคุยกันอยู่ในตอนกินข้าวว่าแบบทำไมแต่ละวันมันผ่านไปช้าขนาดนี้คือ
นี่คือแบบลุ้นให้ถึงวันแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่คือตอนที่มันระยะเวลาถ่ายทำมันเกือบปีเรารู้สึกว่าเออก็ไม่ได้เร็วเอ้ยก็ไม่ได้ช้านะอะไรมันก็แบบเรื่อยๆแต่พอแบบพอมันใกล้ อี พี หนึ่งอะมันทำให้เราแบบทำไมแต่ละวันมันช้าอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะวันที่
นี่คือนับวันรอ
นับวันรอแล้ว
ใช่นับวันรอแล้วเหมือนกันครับ
ไปแล้วอะไรเงี้ยเออเราเราเตรียมอะไรบ้างเพราะว่าเห็นแฟนๆหลายๆคนก็แบบเตรียมชุดเลยนะว่าแบบเฮ้ยไปแล้วไปยังไง
โอ้ยผมไม่เห็นเห็นมีพี่แฟนคลับแท็กมาว่าเออใส่ชุดอะไรไปจริงๆก็ตามตามที่สะดวกเลยครับแต่ว่าถ้าแต่งแบบเวอร์เนี่ยผมก็จะก็จะ
เออ ก็ถ้าโดดเดทจะเห็นจะจำ
จะแซวเหรอจะแซว
ไม่อ่าไม่แซวไม่
ได้อ่ะ
เออ
แซวเพราะว่าชุดพวกผมก็อาจจะเวอร์เหมือนกัน
เอ
อ่
อ่าถ้าแต่ง
อ
า
มาแข่งกันได้เลยนะถ้าสะดวก
เออ
เออเอาวันนั้นเราจะได้เห็นอะไรบ้างแฟนๆได้เตรียมตัวไปถูก
ไง โอ้ยวันนั้น
โอ้ย
เพราะไม่เจอ
บอก
จริงๆยังไม่อยากพูดแต่ว่าก็ได้เห็นได้ดูแน่นอน
กันนานไง
อี พี หนึ่ง
ยังไม่อยากพูด
เนี่ยนี่อันนี้คือได้ดูแน่นอน
<laughs> ได้ดู ได้ดูอยู่แล้ว อี พี หนึ่งอะ
นี่คือได้ดูแน่นอน
นอกจากนั้นมีอะไรได้ดูไหม
อ่าได้ดู
ไม่อยากนะนะนะไม่ได้นะ
อ่าได้เจอพวกเราได้เจอพวกเราสี่
เอ อ
ต้องเจออยู่แล้วไหม
คน เจอแล้วก็เจอ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อยากแบบจริงๆอยาก
จะมี
อ่ะ
ให้ทุกคนไปดูจริง
เซอร์ไพรส์เพลงเพิงหรือเปล่าทุกคนรออยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เอ้ยคนที่นั่งด้านข้างนี่อาจจะไม่ใช่คนเป็น
เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ก็ได้ครับ
เป็นคนเป็น
คนเป็นชัวร์ใช่ไหมอันนี้เช็คแล้วใช่ไหม
คนเป็นคนเป็นคนเป็นเช็คแล้ว
โอเค
เอออ่ะ
แต่แต่จริงๆก็อยากให้ไปไปดูวันจริงว่ามันจะมีอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
ไม่แต่ว่าคือแบบเหมือนหายกันไปนานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพอวันแบบวันที่สามวันที่สามใช่ป่ะ
วันนี้สาม
ที่สาม
วันที่สาม
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
วันนี้ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดเออ
แปดเก้า
ใกล้แล้วพี่เติ้ล
ใกล้แล้วเหรอ
อีกประมาณอาทิตย์เดียว
ใกล้แล้ว
วีคเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแบบ ถึงวันนั้นนะคือหลายๆคนอาจจะรอคอยว่าอยากได้ยินส่งเสียงมีเพลงเพิงจะแบบวันนั้นไหม
ผมผมก็อยากผมผมก็อยากได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกัน
เออเอาเฟิร์สว่าไงเฟิร์ส
ผมก็อยาก
spoil สิ
spoil เรื่องอะไรอ่ะ
เออวันนั้นจะโชว์เพลงอะไรหรือเปล่ามีเพลงอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นเหรอ น่าจะไม่ครับ น่าจะไม่ฮะ
แล้วเดี๋ยวรอดูว่ามีไม่มี
และ ใช่
อ่าแต่ว่าแฟนๆคาดหวังได้ไหม
เพราะ ถ้าไม่คาดหวังเราจะได้ไม่ผิดหวังไง
แต่พี่ออฟพูดนะพี่ออฟพูดอยู่นะบอกว่าเออตรงเนี้ยมีแต่แบบว่าคนร้องเพลงเพราะๆนะเออ
พี่เขาพูดว่า โอ
โอ เอ้ส ที ก็น่าจะมาไหมอะ
อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมา อี พี หนึ่งก็ได้หรืออาจจะมา อี พี อื่นก็ได้
อยากให้มาไหมล่ะอยากให้มาไหม
อยากให้มา
ถ้าถามตัวเองอยากให้มา
เนาะแต่คือมาแน่ๆแต่มาตอนไหน
ไม่รู้วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มามาแน่ไหมผมยังไม่รู้เลยฮะ
คู่ไหมคู่ไหมมีคู่ไหม
ก็อยากให้มีเหมือนกันนะได้มีผมยังไม่รู้เลยครับ
เอา นี่เรายังเรายังไม่รู้เลยจริงเรายังไม่รู้เลยจริงฮะ
เอออยากมีเพลงคู่ไหม
อยากครับอยากมีคู่อยากมีเดี่ยวอยากมีรวมอยากมีโอ้อยากมีหมดเลย
อยากอยากครับ โอ้ยจริงครับอยากมีหมดเลย
เอออ่ะก่อนที่จะไปถึงวันที่สามแล้ววันที่หนึ่งก่อน
ฮะ
ครับ
อ่ายังไงคะวันที่หนึ่ง
วันเกิดวันเกิด
อ๋อวันเกิดผม
ได้ครับเอาเพิ่งไม่รู้หรอกว่าเป็นวันเกิดตัวเองวันที่หนึ่ง
อ๋อไม่ไม่นะเอ่อวันที่หนึ่งเราคิดอยู่มีงานอะไร
เออ
<laughs> อ๋องานงานวันเกิดผมครับถ้าใครอยากมาทำบุญกับผมก็มาได้ครับที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนเนี่ย
ปีนี้ว่างไหมปีนี้ไปไหมหรือยังไงดี
ปีไม่ว่างผม
ปี
ปีนี้ไม่ว่าง
ติดงาน
นี้พี่เติ้ล
อีกแล้ว
โอ้ผมคิวแน่นมากช่วงนี้
ไปพี่เติ้ลไป
แน่น
ช่วงนี้คือคิวแน่นมาก
ปีนี้ก็ไม่ไปปีนี้ไม่ไป
พี่เติ้ลไป
ฮะ
อีก
พี่คิวแน่นเลยไหม
ปีที่แล้วยังไปเลยมาเลย
ไม่ใช่ไม่แล้วไปหรอ ไม่แล้วไปไม่แล้วไป
เออ
ปีนี้ก็มาเดี๋ยวผมไม่เชื่อหรอก
ก็ในตารางงานพี่ไม่เห็นหรอ
เหรอ
อ่ะ ปีนี้ไปไหนปีนี้ไปไหน
ปีนี้เหรอฮะปีนี้ผมมี ถ่ายงานนิดนึง
ไม่ใช่ขี้โม้ขี้โม้อันนี้คิดไม่ทันแล้วผมไม่เชื่อครับ
เอ่อต่างประเทศต่างประเทศอีก
อ่ะรอดู รอดู
เอาแล้วถ้าไม่มาจริงจริงเสียงหายเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่มาไม่ได้แล้วนะเกาะแขนแล้วนะ
ไอ้เดี๋ยวรอดูว่าถ้าถ้าว่างถ้าไปทันก็จะไป
เออ อ่าถ้าว่างเออแต่ว่าเตรียมของขวัญแล้ว
ถ้าว่างถ้าว่างถ้าว่างครับ ไม่มีเลย
เออ
นั่งคิดอยู่ว่าเอาอะไรให้ดีแต่คิดไปคิดมา ก็ให้ไปหมดแล้วไม่น้องก็มีแล้วไม่รู้จะให้อะไรดี
เออให้ไปหมดแล้ว
หมายถึงว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบให้อะไรน้องดี
ให้ไปหมดแล้วนี่แสดงว่าแฟนๆยังไม่ได้เห็นอีกเยอะนะที่ให้ไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออแต่เตรียมการไว้แล้ว
ฮะ
วันที่หนึ่ง
เตรียมการเพราะเราต้องทำงานเราต้องเตรียมตัวอยู่แล้วก่อนจะทำงาน
เออฝั่งฝั่งนู้นหน้าแบบจ่อยแล้วนะ
โอ้ยเขามีคนไปหาเขาเยอะแยะ
จะไม่ไปจริงเหรอ
ไม
คนรักเขาเยอะแยะ
่
เอาพี่ๆคนอื่นอ่ะ
เออครับผมไปไปเชิญชวน
ปีนี้คนแรกเลยไหมปีนี้จะแบบว่า birthday คนแรกไหม
birthday คนแรกไหมมันเดือนนี้เดือนอะไรนะ
เดือนกรกฎาอยู่
กรกฎายนกรกฎาคม
ผม
มันมีสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมวันที่สามวันที่สาม
สามสิบ หรือสามเอ็ด
สามสิบ
เออ
เอ็ดเอ๊ะ
นี่คือแบบพี่ต้นเขา
คม
พี่ต้นเขายังไม่ได้เตรียมของขวัญเราอยากได้อะไรขอเลยไหมบอกเลยไหมจะได้แบบเขาจะได้จัดหามาได้
คม ครับ
พูดสิ
เอาเงินมา
โอ้โห
เราเล่นไม่เอาไม่เอาครับ
เออ
ไม่ว่าพี่เติ้ลก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันไงจะตังค์ซื้อให้ผม
โอ้โห
ทำไมปีนี้เรามักน้อยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เออไม่เอาจริง ขอแต่ว่าอยากให้ไป
อาพาไปกินข้าวก็ได้
อ่า
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงข้าว
เออสองคนสองคน ได้ไหมพี่เติ้ลได้ไหม
ได้สองคนอยู่แล้ว
ได้ครับได้
อ่ะอ่ะรับปากรับปาก
อ่ะรับปากรับปากพาไปกินข้าวสบายมากอยู่แล้ว
เออเออ
แต่กินอะไรนี่แต่ว่าเลี้ยงไหว
เลี้ยงไหวเลี้ยงไหวใช่ไหมเลี้ยงไหว
โอมากาเตะ
ข้าวกองหรือเปล่า
ฮะ
ข้าวกองหรือเปล่า
ข้าวก็โอ้โห
โอมากาเตะโอมากาเตะ
จริงข้าวกองก็ดีนะเพราะพี่หอกลับทุกวัน
ไม่นี่น้องชวนแล้วนะโอมากาเสะแล้วนะ
แต่ ข้าวกองอร่อย
ฮะอะไรนะ
น้องน้องบอกแล้วน้องจะมาโอมากาเสะแล้วนะ
โอมากาเตะ
โอมากาเสะเลยเหรอ
เราเล่นแล้วไม่เอาไหมผมผมกินได้ไม่กี่อย่างไง
ได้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  เอาจริงน้องเขากินได้ไม่กี่อย่างเดี๋ยวกินแต่แซลมอน
อ่ะ ช่วงนี้ก่อนเขมจิราจะมาก็คือวันเกิดด้วยมีความฮอตด้วยมีแบบเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
โอ
โอ้ยพรีเซนเตอร์ด้วย
อ๋อ้ยังไงซิความฮอตนี้
โอ้ยจริงๆก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่แบบเอ็นดูพวกเราสองคนเพราะว่าจริงๆเราสองคนก็
ใช่
กำลังจะมีผลงานที่ยังไม่ได้มีผลงานแบบออกมาแต่ว่าผู้ใหญ่ก็เอ็นดูก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่แบบเอ็นดูพวกเราสองคนไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์งานต่างๆหรือว่าพรีเซนเตอร์ที่ที่ผมทำได้ก็ขอบคุณมากจริง
เรียกว่าเดี๋ยวปีนี้น่าจะเป็นปีทองของเราอีกปีหนึ่ง
โอ้ยสาธุครับขอให้เป็นปีทอง
โอ้
ขอให้เป็นปีทองขอให้เป็นปี
อันนี้ไหว้หลายรอบแล้วนะ
ว่าหลายรอบเพราะทุกอย่างผมอยากได้หมดเลยตอนนี้
เอ่ออ่ะนอกจากนี้แล้วค่ะนอกจากเขมจิราแล้วเรามีอะไรให้ติดตามอีกบ้างเนาะเออกีฬาสี
อ๋อกีฬา
เอากีฬาสี
เออกีฬาสี
สีครับเดือนหน้าวันที่สามสิบสิงหาครับก็
เมื่อวานโทมัสก้องเต้นลีดโชว์ไปแล้วนะ
โอ้ยเอาไว้ของผมเนี่ย
เออ
ลีดตัวจริงอะตั้ง
เออ
ผมลีด
วง
หน่อยหน่อย
ผมเป็นลีดวิศวะ
ตั้งวงสิตั้ง
เออ
จริงๆ
วง
นั่นเขาตั้งเขาโชว์ไปแล้วมา
ฮะ
อันไหนสักนิดนึง
เอาไป
ไม่ใช่สินี้อันนี้ตั้ง
ตั้งการ์ดเขาลีด
ตั้งการ์ดอ๋ออันนี้ตั้ง
การ์ดอ๋อเราตั้งการ์ด
ลีดตั้งการ์ดจริงๆเขาเรียกว่าตั้งการ์ด
การ์ดเอาลีดตั้งการ์ดแบบ
พี่พี่ไม่เคยไปลีดนะขอโทษที
ฮะนี่ผมแต่ผมเคยเคย
โอเคตั้งการ์ดแล้วตั้งยังไงตั้งการ์ด
ตั้งการ์ดลีดเหรอ
ตั้งการ์ดลีด
โอ้
อ่
เออ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูกีฬาสีดีกว่า
า ก็เมื่อวานที่เขาทั้งเซตเลยนะมาครบเซตเลยนะเออ
โฮเซตเลยเหรอฮะ ขอนิดนึงได้ไหม
สู้ไหม
นะ
นิดนึงได้ไหมที่จำได้เป็นลีดเราทำยังไงบ้าง
ไม่เอาอันนี้เรา limited
อ๋อ limited ด้วย
ไม่ไม่ใช่อะไรยังไม่ได้ซ้อมอ่ะ
อ่า
ไม่มีท่าเธอแต่ว่าวันนั้นเจอเราเป็นดำแน่นอนเป็นลีด เป็นไรพูด
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูวันที่สามสิบ
ไปแข่งกีฬาลงแข่งทั้งคู่ไหมคะ
ลงแข่งครับลงแข่งแข่งกัน
เราอยู่สีเดียวกันมาก
คนละสีฮะ
คนละสี
อ้าวล้มมวยไหมทุกคู่เขาล้มมวยหมดเลยนะ
ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่ล้มแล้วผมจะชนะทุกกีฬาที่ผมลง
ถ้าแข่งกับน้อง
ฮะ
ถ้าแข่งกับน้อง
<laughs> ถ้าแข่งกับน้องเนี่ย ผมก็เต็มที่เพราะว่าเรายังมีพี่ๆน้องๆในทีมเราที่ยังคาดหวังในแบบในตัวเราอยู่เราจะ
กล้าชนะหรอกล้าไหม
เราจะให้แบบ อันนี้มาแบบมาทำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
มองมองหน้ามองหน้าน้องแล้วพูดนะ
แต่ผมเก่งมากนะพี่เติ้ล
แล้วพี่ไม่เก่งตรงไหน พี่ก็เก่งมากเหมือนกัน
ผมเตะบอลเก่งมากเอางี้ก่อน
แป๊บนึงลงบอลด้วยเหรอ
ฮะไม่รู้ <laughs>
ผมผมมั่นใจมากไม่ว่าจะกีฬาอะไรต่อให้เป็นแบดที่ต้องแข่งกันน้องเราก็จะเต็มที่
เออ
แต่ผมว่ายน้ำเก่งมาก
มันไม่มี ถ้ามีเชื่อไหมถ้ามีว่ายน้ำพี่ก็ชนะ
ถ้ามีว่ายน้ำผมจมคนแรก
อ่ะถ้าไม่ได้แข่งด้วยกันจะไปเชียร์เขาไหม
ฮะ เราต้องเชียร์สีเราฮะเราต้องเชียร์สีเรา
เฮ้ย
ฮะ
เฟิร์สเฟิร์สต้องการกำลังใจจากพี่เติ้ลหรือเปล่าถ้าแข่ง
ไม่เดี๋ยวคนอื่นดูแล้วเดี๋ยวนี่ไงบอกว่า
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไม่คือ ผมชนะอยู่แล้ว
แต่จริงๆนะไม่ใช่ผมหรอกคนในทีมผมเองนี่แหละครับจะล้ม หลายคนเลย
เออ
ถ้าได้คุยมาละ
ไม่มีไม่มีใครหรอก
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ
แต่แต่ถ้าเราเราไม่ล้มแน่นอน
ไม่มีฮะรอดูได้เลย
ไม่มียอมน้องแน่นอน มองหน้าก่อนมองหน้าก่อนแล้วพูด
แล้วคนเดียวจะไหวได้ไงถ้าคนอื่นล้มหมดอ่ะ ผมเอาไปยัดหมดแล้วเงิน
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง
ยอมยอม ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
พี่ว่าเฟิร์สลองอ้อนให้พี่เติ้ลเขาไปแบบเชียร์แบบดูซิว่าคือเขาจะแบบ
โอ้ยผมให้พี่เติ้ลเอาจริงเลยดีกว่าเพราะว่าผมชนะอยู่แล้ว
จะรอดูแล้วเราจะได้เห็นกัน
อ้าว
เอาสิ
ก็มาสิ ไปเลยไหมล่ะ
ไปไหน แต่ว่าคือยังไงเราก็มั่นใจว่าสีเราชนะ
เออ อ่ะสุดท้ายก่อนเห็นว่าเฟิร์สไม่ค่อยสบายเป็นไรคะอัปเดตหน่อยแฟนๆเผื่ออยาก
อ๋อไม่เอานิดนิดเดียวครับนิดเดียวแบบว่าช่วงนี้แบบมันฝนตกไงก็เลยแบบว่ามีป่วยนิดหน่อยครับ
นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อยแล้ว
มีไข้เล็กน้อย ใช่
แต่ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะดีขึ้นเดี๋ยวไปหาหมอ
จริงก็ก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่ากินยาแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาหมอ
เออเผื่อแฟนๆเป็นห่วง
ใช่
จริงเราก็บอกเขาแหละให้ไปหาหมอตั้งนานแล้วเขา
ไม่พาไปล่ะ
คือ เขาอ่ะก็ไม่ยอมไปเราจะพา
อ้อกลัวหมอ
กลัวโดนฉีดยา
นี่เดี๋ยวให้พี่เติ้ลพาไปอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ
ไปไหมล่ะ
ก็ถ้าว่างเดี๋ยวพี่ไป ไปหาหมอเถอะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนพาไปหาหมอฉีดยาไหมเดี๋ยวคอยดู
ฮะ ครับ
อ่ะฝากหน่อยค่ะฝากทั้งเขมจิราแล้วก็คู่เราด้วยเนาะ
ได้ฮะ
อืม
ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยครับวันที่สามนี้ก็เป็นเป็นฟรีเนาะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วก็ได้ดูพร้อมกันวันที่เก้า
ใช่แบบเต็มเต็มเลย
ครับผม จริงก็ก็อยากฝากทุกคน ด้วยกับเรื่องนี้เพราะมันไม่ใช่แค่เราที่ตั้งใจมันเป็นนักแสดงทุกคนแล้วทีมงานทุกคนเราเห็นความตั้งใจของทุกคนเราก็อยากให้เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุดก็ขอฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็ ในอนาคตก็มีซีรีส์เรื่อง YouTuber Series ก็อยากเป็นอีกเรื่องที่พวกเราจะตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดเหมือนกันก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็
แล้วก็ขอฝากแบบว่า
ฝาก
พวกเราด้วยครับเติ้ล เฟิร์สวัน แล้วก็แบบว่าขอฝากพี่ๆทุกคนในดูมันดิด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ เสิร์ช
อินเสิร์ตนะวิดีโอนะ วิดีโอก่อนนะคะ